สวัสดีครับ ผมเฒ่า บรรเทิงนะครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า ก็พบกับพระสมเด็จวัดระฆังอีกสักองค์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้แท้ แท้อีกแล้วครับ แท้ตาเปล่าอีกแล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับ จริงหรือไม่นะครับ ใช่หรือไม่ ดูให้ดีนะครับ เชื่อหรือไม่นะครับ ใช่หรือเปล่า องค์นี้คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ดูนะครับ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธาน พระประธาน พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ เขาบอกว่าสมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ย ต้องมีหูมีตา องค์นี้นะครับ เอาเพื่อนๆดูซิ มีไหมหู มีหู ดูดิครับ มีตาไหมครับ มีครับ มีตา จมูก ปาก ครบนะครับ นี่แล้วดูพระเกศ พระเกศ โอ้ย รับกับนะครับ รับกับหู ตา จมูก คอ นะครับ หน้าอกผึ่งผาย มีร่องรอยห่มจีวรนะครับ ดูสังฆาฏินะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์สุดนะครับ เพราะมีถลอกนะครับ มีผิวเปิดบ้างเล็กน้อยบางส่วน แต่ว่าพิมพ์คมลึกนะครับ ดูช่วงแขนนะครับ ขวามือของเรา ซ้ายมือของพระนะครับ ดูนะครับ ลึกนะครับ ตรงนี้ลึก โอ้โห ลึกนะครับ นี่ แล้วตรงจากช่วงไหล่ลงมานี่เหมือนเป็นกล้าม เหมือนกล้ามนักกล้าม กล้ามน้อยๆนะครับ แล้วดูเส้นสังฆาฏิพาดท่อนแขน ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูวงแขนด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของเรา โอ้โห นี่นะครับ เนี่ยนะครับ วงแขนหักศอกเล็กน้อยนะครับ ดูนะครับ นะครับ แล้วก็นั่งนะครับ ดูมันมีมิติของหัวเข่านะครับ เข่าด้านนี้จะยกสูงขึ้นนะครับ เนื้อที่ เดี๋ยว เนื้อที่ก็นะครับ เขาจะยกสูงขึ้นนะครับองค์นี้ก็จะ ต่ำลงนิดหน่อยแต่ว่าเสมอกับฐานที่สอง นะครับ ส่วนด้านนี้ก็นะครับ ก็ ฐานนะครับฐานชั้นแรกนะครับกับหัวเข่านะครับก็จะ เสมอกันนะครับนี่นะครับดูความเสมอกัน มันเป็นมิตินะครับเนี่ยนะครับ มันมีความลดหลั่นของชั้น แล้วก็ดูฐานชั้นล่างสุดนี่ตรงปลายนี่เลย ตรงปลายนี่จะเหมือนกับ เหมือนฟันหนูอะเหมือนฟันหนูอะนะครับเนี่ยนะครับ เข้าไปในซอกเนี่ยนะครับแล้วก็ฐานชั้นล่างสุดนี่ นะครับ ตรงจะมีเส้น นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำมือนิ่งๆหน่อย ดูให้ดูเส้นใต้ฐานเห็นหรือยังนี่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงใต้ฐานเนี่ยก็จะมีเส้นอันนี้ เห็นยังครับเดี๋ยว จะดูยากหน่อยนะครับต้องให้ดูกับแสงแดดเดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยนิ่งๆเลยนี่เห็นไหมครับเนี่ย เส้นใต้ฐานนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยนิ่งๆเลย เนี่ย นะครับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นี่ครับเส้นใต้ฐานนี้สำคัญนะครับเนี่ย นี่เลยเนี่ย นะครับเพื่อนๆก็คงพอสังเกตเห็นนะครับ เส้นใต้ฐาน และนี่ตรงฐานชั้นล่างสุดก็จะมีเหมือน คล้ายๆเป็นเยื่อๆบางทีก็ เหมือนเป็นคล้ายๆช่องหรือเหมือนท่อนะครับจะต้องติดกับขอบ แล้วก็จะมีความหนืดความเหนอะนะครับมีความเหนอะความหนืดคล้ายๆเป็นเยื่อๆเยื่อใยอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเวลายกขึ้นมาแล้ว ก็จะมีรอยคล้ายๆรอยเหนอะๆของแต่ละชั้น นะครับนี่ แล้วดูซุ้มนะครับซุ้มแน่ครับ ซุ้มนะครับซุ้มก็จะมาเป็นเปาะเปาะป้องป้องมีความเบ้เอียงไปทาง ด้านนี้นะครับด้านซ้ายนะครับเนี่ย นะครับซุ้มก็เบ้เอียงไปทางด้านซ้ายมือ ครับ นี่แล้วก็ลักษณะซุ้ม ก็จะต่อกันเป็นข้อป้องอ้อยเป็นช่วงๆนะครับ ลึกนะครับเนี่ย เส้นซุ้มไหวพาซีกนี่เหมือนจะม้วนลึกเข้าไปนะครับ นี่นะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์เส้นนี้ก็จะตกอยู่ เห็นไหมครับชัดๆเลยเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์ก็จะตกอยู่ประมาณเลื่อยหัวไหล่นะครับประมาณกลางๆไหล่ไม่ถึงเข่านะครับเนี่ย เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับมีหูมีตานะครับ หัวเข่านะครับสูง นะครับสูงต่ำไล่เรียงกันได้ระดับนะครับนี่นะครับเนี่ย ครับ แล้วก็ พูดถึง อันนี้ฝ้านะครับ ฝ้านวลเทานะครับฝ้านวลนวลเทาๆนี่เต็มองค์นะครับ แล้วก็จะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลเขาเรียกว่าเมือกกระเบนนี่ ก็จะมี อยู่ตามซอกนะครับตามซอกองค์พระ พื้นที่ด้านนี้จะแคบลึกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เนื้อที่จะกว้างกว่านะครับแล้วก็จะพื้นที่ก็จะแบบว่า จะด้านนี้จะ แคบนะครับด้านนี้จะแคบแล้วก็ลึก ด้านนี้ก็จะกว้างแต่ว่าจะมีความ ในระดับที่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับไม่มากนะครับนี่ นะครับลองดูด้านข้างนี่ด้านข้างโอ้โห อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงมวลสารเลยนะครับ พูดถึงมวลสารนี่ครบจัดเต็มนะครับ โอ้โหนี่ พลิกกลับด้านหลังนี่นะครับด้านหลังนี่เป็นแบบที่เขาเรียกว่าหลังสังขยา นะครับเหมือนหน้าขนมเหมือนหน้าสังขยานะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าหลังสังขยานะครับ ก็จะมี ร่องรอยนะครับร่องรอยของความเก่า นะครับ นี่นะครับเม็ด สี กระเบื้องหรือกวดเทา หรือเป็นเม็ดสีดำ นี่เม็ดกระเบื้องนะครับเม็ดกระเบื้องกำแพงเพชร กวดเทา เม็ดสีฟ้า เม็ดสีน้ำเงินนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนี่ มีกระจายอยู่ทั่วไปทั้งองค์นะครับ องค์นี้ก็จัดได้ว่า เป็นพระที่นะครับค่อนข้างจะดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ ดูกันชัดๆนี่ผมไม่ได้ถือแล้วเนี่ยวาง นะครับวางให้ดูชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนี่นะครับมือนิ่งๆนะครับ นี่ นี่ นะครับให้ดูมวลสารให้ดูเม็ดสีที่อยู่ในองค์พระนะครับ มีก้อนสีเทาสีน้ำตาล เม็ดเหลืองเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ พอมีให้เห็นนะครับ มีให้เห็นโดยทั่วไปทั้งองค์นะครับ สำหรับ องค์นี้ก็ จัดได้ว่าพระที่สวยองค์หนึ่งนะครับเป็นพระประธานพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับมีความเห็นชอบหรือไม่ชอบเชื่อหรือไม่นะครับใช่หรือเปล่าประการใดก็ เม้นมาคุยกันได้นะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ